ยามาฮ่าตอกย้ำผู้นำรถจักรยานยนต์ออโตเมติกครบรอบ 20 ปีแห่งความสำเร็จของยามาฮ่าออโตเมติกในประเทศไทย เปิดตัวรถจักรยานยนต์ All New Yamaha Fazzio Hybrid Connected New Style My Generation อย่างเป็นทางการ พร้อมมินิคอนเสิร์ตจากพรีเซนเตอร์สุดต๊าชมิลลิและทิลลี่เบิร์ดที่สยามสแควร์ จุดรวมของ New Generation และ New Style โดยภายในงาน All New Fazzio Escape พบกับแฟชั่นที่รวบรวมเข้ากับรถจักรยานยนต์รุ่นใหม่อย่างลงตัว โดยแบ่งออกเป็นโซนแฟชั่นและรถจักรยานยนต์ All New Yamaha Fazzio Hybrid Connected ที่ตกแต่งตามสไตล์ 4 สาย Jazz Style แฟชั่น ที่ถูกตกแต่งตาม 4 สายสไตล์ สายสุดแนว สาย active สายเฮฮาปาร์ตี้ สายแฟชั่น รวมทั้งกิจกรรมทดสอบขับขี่ All New Yamaha Fazzio ที่ให้ผู้ที่สนใจได้มาลองขับขี่ นอกจากนี้ทาง Yamaha ได้นำมินิคอนเสิร์ตจาก 2 พรีเซนเตอร์สุดต๊าชมิลลิและทิลลี่เบิร์ดปิดท้ายด้วยความมันในกิจกรรมกับดีเจชื่อดัง เพื่อเอาใจสาวก Yamaha Generation ให้เป็น My Gen ไปพร้อมกับ All New Yamaha Fazzio ที่เรียกทั้งสาวกศิลปิน และผู้ที่ชื่นชอบในรถจักรยานยนต์ All New Yamaha Fazzio รวมตัวกันอย่างแน่นสยามกันเลยทีเดียว พบกับ Yamaha All New Fazzio Hybrid Connected New Style My Generation เจนใหม่สไตล์เนี้ย ได้แล้ววันนี้ที่ร้านจำหน่ายรถจักรยานยนต์ Yamaha ทั่วประเทศ